คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับกาชาครึ่งแรกเวอร์ชัน 5.5 นี้ไตพังกันไปข้างหนึ่งหรือเปล่า แต่รอบนี้ผมค่อนข้างโชคดีมีอยู่ 50 roll ผมได้น้องวัวมา C1 แต่ยังไม่ปลด C นะเอามาทำคอนเทนต์ C0 ก่อนสำหรับคลิปนี้มันจะเป็น 1 วันกับน้องวัว Varesa C0 และสำหรับตัวละครตัวนี้ในสายตาผมมันจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาแชร์ประสบการณ์วันแรกวันนี้ครับ อย่างไรก็ตามเนื่องจากชั่วโมงบินกับตัวละครตัวนี้ผมยังไม่เยอะพอ ตัวของน้องก็ยังปั้นได้ไม่สุดเท่าไร การไกด์น้องหรือพูดถึงน้องในคลิปต่อไป ตัวคนทำคลิปเองอาจจะมีการพลิกลิ้นจากคลิปนี้ก็เป็นไปได้ครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น อันดับแรกเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะใช้คำว่าวันแรกกับน้องวัว Varesa ไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้ความการุณาจากเจ้าของ ID 2 ID นี้ครับ ต้องขอขอบคุณมากๆที่ให้ผมได้เข้าไปเก็บดอกไม้อัพตัวน้องวัวนะครับคราวนี้เรามาดูน้อง Varesa ของผมกัน น้องวัวของผมมีพลังโจมตีอยู่ที่ 2,421 พลังป้องกัน 735 ค่าชำนาญธาตุ140 อัตราคริ 74 ความแรงคริ 158 ฟื้นฟูพลังงาน 119 มีโบนัสความเสียหายธาตุสายฟ้า 78.6% และก็มีของทุกธาตุยกเว้นกายภาพเพิ่มขึ้น 32%เพราะผมให้น้องใส่สื่อเวท Lost Player ครับเซต artifact ตอนนี้ผมเลือกใส่แบบผสมเน้นใช้ไปก่อน 36%พลังโจมตี กลุ่มดาวตอนทำคลิปนี้ก็ไม่ได้ปลด C1 ส่วนพรสวรรค์ก็อัพไว้ตอง 8 ดังที่เห็นครับ ต้องขอชื่นชมโมเดลตัวละครตัวนี้ออกแบบมาน่ารักมาก ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการโจมตีปกติ หรือการทุ่มโจมตีก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ส่วนลักษณะการทำ damage ของตัวละครตัวนี้มันจะเป็นการทุ่มโจมตีเป็นหลักกด skill ท่าแล้วก็กดโจมตีปกติลงพื้นมาแล้วก็กด skill ท่าแล้วก็กดโจมตีปกติ ลักษณะการทำ damage แบบนี้ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่ารู้สึกว่ามันจะคล้ายคลึงกับน้องกาหมิง แต่ตัวของน้อง Varesa มี skill ulti ช่วยกระทืบ burst damage อีกแรงครับ จากที่ผมลองเล่นมารู้สึกว่านางจะสร้าง damage ได้ไวกว่ากาหมิง แต่ปริมาณตัวเลข damage ที่ออกมามันอาจจะไม่ใหญ่เท่ากาหมิงเท่าไหร่แต่โอกาสพลาดของน้องมันน้อย กาหมิงต้องใช้ skill ธาตุให้ถูกอะไรสักอย่างเพื่อส่งตัวเองขึ้นด้านบน แต่น้องไม่ใช่ครับ น้องไปทุบพื้นก็ขึ้นด้านบนได้แล้วและตรงจุดนี้มันดีอย่างไร ผมเคยเล่นกาหมิงครับ แล้วผมไปกด skill ธาตุถูกจังหวะมอนหนีพอดี ปรากฏว่ากาหมิงเว้าทำ damage ไม่ได้โคตรเซ็งแต่น้อง Varesa ไม่ใช่ครับ โอกาสพลาดมันน้อยแถมมี skill ธาตุถึง2ชั้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวละครตัวนี้ damage ต่อหลักนาทีรู้สึกว่าจะดูดีกว่ากาหมิง ตัวเลขที่น้องทำได้อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แต่ค่อนข้างทำ damage ได้ไวแล้วทำไม ผมจึงเอาน้องไปเทียบกับกาหมิง ไม่รู้เหมือนกันว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่า เล่นน้อง Varesa อารมณ์คล้ายเหมือนเล่นกาหมิง แต่เป็นในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านะครับ อย่างไรก็ตามเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าเล่นสนุกนะ และดูเหมือนว่า damage ของน้องจะเลขสวยกว่านี้แน่นอน ถ้าเกิดผมฟาร์มเซต artifact ของน้องได้เสร็จแล้วครับสำหรับการต่อสู้กับมอนโลกบอสโลกบอสรายสัปดาห์บางตัวผมมองว่าไหว ขอใช้คำว่าบางตัวนะครับเพราะบอสรายสัปดาห์บางตัวการทำ damage ประเภททุ่มโจมตี มันอาจจะดูยากเย็นนิดนึง ที่จริงแล้วมันก็ไหวเพราะการสู้บอสรายสัปดาห์มันไม่ได้จับเวลา จัดการได้หรือไม่มันคือจัดการได้แน่นอน แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวที่เหมาะสมคือจัดการได้เร็วกว่าครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่คือประสบการณ์วันแรกกับน้อง ที่ตัวยังปั้นไม่สุด artifact ประจำตัวก็ยังไม่มีชั่วโมงบินในการเล่นน้องผมก็ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ส่วนตัวคือชอบนะครับน้องเล่นสนุกดี ถ้าเกิด tier S มันเป็นจุดสูงสุดผมให้ตัวละครตัวนี้ให้น้อง Varesa คนนี้ประมาณ A ครับ รักน้องชอบน้องกดน้องได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดคุณกำลังลังเลระหว่างน้อง Varesa กับชิโลเนนผมแอบเชียร์ชิโลเนนมากกว่านะครับสำหรับใครจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถ comment มาบอกกล่าวกันได้เลย ภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้าง หรืออาจจะมีเสียงภายนอกมันแทรกอยู่บ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยมากๆเลยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอริลล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ